สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เหมือนเดิมมีภาพปริศนามาให้เด็กๆทายกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคค่ะ มาเริ่มที่ภาพแรกเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้มีลักษณะแบบเดินแล้วแบบเดินไม่ตรงอ่ะ เหมือนจะล้มด้วยอ่ะ เขาเดินอย่างไงคะ มีคนบอกว่าเมาค่ะ อ่า อาการที่แบบเขาเมาอ่ะทำให้เขาเดินเป็นยังไงคะ อ่า มีคนตอบได้แล้ว เดิน เซ เก่งมากค่ะ เซ ต่อไปภาพปริศนาค่ะ เด็กผู้ชายผู้หญิงเขาเล่นกัน แต่ดูหน้าเด็กผู้หญิงเขาทำไมคะ เหมือนหวาดกลัว แล้วเด็กผู้ชายทำไมคะ แบบเหมือนโกรธ หรือเหมือนจะแกล้งเด็กผู้หญิง อ่า เด็กลักษณะเด็กผู้ชายนี้เป็นยังไงคะ มีคนบอกว่าดื้อ อ่า ดื้อก็เกือบใช่ คำนี้เป็นสองพยางค์ค่ะ เขาเป็นยังไงคะ อ่า มีคนตอบได้แล้ว เก เร ค่ะ เยี่ยมมาก ต่อ เรือชนิดหนึ่งเป็นเรือที่ออกหาปลา ใครทราบบ้างว่าเรือลำนี้มีชื่อว่าอะไร ถามหันไปถามคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองที่บ้านก็ได้ค่ะ เรือชนิดนี้มีชื่อว่าอะไร มันอาจจะยากสำหรับเด็กนะคะ แต่ก็เป็นความรู้ใหม่ให้กับเด็กนะ อ่า เรือนี้มีชื่อว่าเรือตังเกค่ะ ต่อ น้องตัวนี้ไม่ใช่จิ้งจก ไม่ใช่ตุ๊กแก อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและบนน้ำ เขากินเนื้อเป็นอาหารฟันแหลมคม น้องคือตัวจระเข้ค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะ กำลังทำอะไรกันอยู่คะ โอ้ ทำอะไรกันอยู่ โยโย่ ทำอะไรคะ อ่า เก่งมาก เต้นค่ะ เขากำลังเต้นกันอยู่ ต่อ ใครเคยไปบ้างอ่ะ มีชายหาด มีน้ำเค็มๆ เห็นภูเขาแดดจ้ามาก ที่ไหนคะ ใครทราบบ้าง โห นั่นมั่นใจว่าตอบดังมาก อะไรนะ ขอดังๆอีกครั้งหนึ่ง เก่งมากค่ะ ทะเล ใครชอบไปบ้างคะ ไปทีไรกลับมาตัวดำปีเลย ต่อไปเป็นภาพสุดท้ายค่ะ ใครทราบบ้าง เขาไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะ เอามาทำต้มจืดก็ได้ หรือบางคนมันก็เอามาทำแบบเมนูก๋วยเตี๋ยวก็ได้ เส้นเขาจะใสๆ เหนียวๆ ใครทราบบ้างคะ มีคนบอกเส้นหมี่ มาม่า ไม่ใช่ลูก เส้นใสๆ ทำอาหาร สองพยางค์ค่ะ อะไรนะ ค่ะ มีคนตอบแล้วค่ะ หนูชอบกินมากเลย มันคือ วุ้นเส้นค่ะ very good ใครถูกหมดเลยคะ เก่งมาก ดังนั้นนะคะ วันนี้สระเอ เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนสระเอ การออกเสียงสระเอ และคำที่ใช้สระเอ ก่อนอื่นเราเขียนสระเออย่างไงคะ สระเอ บางคนแบบลากลงมาแล้วบนหัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า ทุกสิ่งตัวอักษรที่มีหัวให้เริ่มจากหัว แม้ว่าการเขียนมันจะยากก็ตามนะคะ ให้เราวนที่หัวค่ะ วนฟูบ แล้วก็ลากขึ้น อีกรอบค่ะ ฟูบ แล้วก็ลากขึ้น อันนี้เป็นสระเอ คราวนี้ไหนมาลองออกเสียงสระเอให้คุณครูฟังสิคะ อะไรนะ อีกรอบนึง อ่า ออกเสียงพร้อมกันค่ะ เอ ถ้าเราออกเสียงยาวๆ แล้วเสียงสระมันไม่เปลี่ยน แปลว่าเขาเป็นมีมีลักษณะเสียงแบบนั้น เอ แต่ดูออก เอ เอ เป็น เอ ไหม ก็ไม่ใช่ เอ ใช่ไหมคะ จะเป็นอีกสระหนึ่งเลย เอ ดังนั้นสระเอ เป็นสระเสียง ยาวค่ะ เก่งมาก เมื่อรู้จักวิธีการเขียนแล้ว รู้จักลักษณะเสียงแล้ว เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันค่ะ
เอ ขี่มาขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครๆ พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตั้งเมเกเรโยเย โซเซจาเอลิเกฮาเฮ เอ ขี่มาขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครๆพยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตังเบเกเรโยเย โซเซจะเอลิเกฮาเฮ
โอเค หลังจากที่เราได้ร้องเพลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านคำที่ใช้สระเอกันค่ะ เหมือนเดิมครูฝ้ายอ่านก่อนแล้วหนูอ่านตามนะลูก กอเอเก ดอเอเด มอเอเม ตอเอเต ปอเอเป ทอเอเท สอเอเส สังเกตไหมคะว่าสระเอตัวสีแดงนี้จะเขียนไว้หน้าพยัญชนะต้นทั้งหมดเลยนะคะ สระเอจะต้องอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะ เดินนำหน้า คำตอบอ่าต่อที่บรรทัดต่อไป ปอลอเอเปร ใครรู้จักเปรบ้างคะที่เด็กๆนอน ต่อไปค่ะ ปอเอเปไม่โทเป้ ทอเอเทไม่เอกเท รอเอเรไม่เอกเร่ หอลอเอเหลไม่เอกเหล หอวอเอเหวไม่เอกเหว มาดูค่ะ คำเหล่านี้ใช้สระเอเหมือนกันนะคะบรรทัดที่สอง เขาก็ยังอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเลย แต่ก็จะมีบางคำ ทำไมว่ามีสีดำสองตัว ปรเป็นพยัญชนะต้น คำควบกล้ำนะคะ อ่า ต่อไปคำว่าเป้ ปอปา ข้างบนคือวรรณยุกต์ ก็เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นได้เลย ต่อไปคำว่าเท่ หล่อเท่มากเลยเด็กคนนี้ อ่ะ วรรณยุกต์ไม้เอกก็จะอยู่ที่บนพยัญชนะต้นเหมือนเดิม เห็นไหมคะ เร่ เอาเร่เข้ามา เร่เข้ามา เวลาพ่อค้าเขาแบบขายของเนาะ แบบขายของลดราคา เอาเร่เข้ามาเลย รีบมาซื้อเลย อะไรอย่างนี้นะคะ เร่ ต่อไปเหล่ ก็ตาเหล่แบบตาเหล่แบบมองแบบไม่เหมือนกัน ตาไม่เท่ากัน เหล่ แต่คำว่าเหวก็เหมือนว่าว้าเหว อยู่คนเดียวเหงานะคะ โอเค ก็สังเกตนะ ทุกคำที่ใช้สระเอ สระเอจะต้องอยู่ข้างหน้าเท่านั้น จะเปลี่ยนว่าขอมาอยู่ตรงกลาง ขั้นตรงกลางได้ไหม เอามาเขียนแบบอยู่ตรงกลางระหว่างปอปลากับลอลิงอย่างนี้ได้ไหม โอ้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ต่อค่ะ มอเอนอเมนไม้เอกเม่น มอเอคอเมฆ ลอเอขอเลข ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น กอเองอเกงไม้เอกเก่ง ตอเอนอเตนไม้โทเต้น อ่ามาดูที่คำแรกนะคะ เม่นใครรู้จักตัวเม่นบ้างคะอ่าเม่นก็ขนที่มันแบบแหลมๆมานะเออตัวมีขนแหลมๆแล้วก็มันสามารถปล่อยแบบขนออกมาได้เวลามันเจอศัตรูนะคะ มาดูคำคำเหล่านี้จะมีตัวสีฟ้าอยู่ด้านหลัง ตัวสีฟ้าที่อยู่ด้านหลัง เขาจะมีตัวสีดำอยู่ข้างหน้าแล้ว ตัวสีดำก็ยังเป็นพยัญชนะต้นสระเอ ตัวสีฟ้าเขาเป็นตัวสะกด ตัวสะกดคือตัวที่ปิดท้ายคำนะคะทำให้คำเนี่ยเสียงมันเปลี่ยนไป เม่น นอนหนูสะกด เมฆ คอระฆังสะกด เลข ขอไข่สะกด เห็นไหมคะ เล่น นอนหนูสะกด เก่ง งองูสะกด เต้น นอนหนูสะกด ค่ะอันนี้จะมีคำที่สระเอที่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าจะมีสองพยางค์ผสมนะคะ ใครรู้จักบ้าง กอางอกาง กอเองอเกง กางเกง หอเอวอเหว พอลอเองอเพลง กอรอเองอเกรง อ่ากางเกงนะคะ สะกดไม่ยาก คราวนี้มาดูคำว่าเหว เหวรู้จักเหวไหมลูก ก็จะเป็นแบบหน้าผาสูงๆใช่ไหมคะ แล้วแบบพอมองไปข้างหน้าก็เป็นแบบที่โล่งว่าง ที่สูงๆตรงนั้นนะเขาเรียกว่าเหว อ่ะ วอแหวนคำนี้ วอแหวนจะสะกด เห็นไหมคะ วอแหวนอยู่ข้างหลัง แล้วสระเอ หอ หอหีบก็คือพยัญชนะต้นตามด้วยสระนะคะ ต่อไปคำว่าเพลง ฮอลอเป็นพยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้นสองตัว อยู่ติดกัน สระเอข้างหน้าแล้วก็งองูมาปิดท้ายเป็นคำว่าเพลง ร้องเพลงอย่างนี้นะคะ ต่อไปเกรง เกรงกลัว เกรงใจนะคะ ก็รอเป็นพยัญชนะต้น เห็นไหมเขาจะอยู่ติดกัน ก็รอ เอ สระอยู่ข้างหน้า แล้วตัวสะกดปิดท้าย กรอเองอเกรงค่ะ ต่อไปค่ะบรรทัดสุดท้าย อ่าอ่านตามครูนะ ซอเอเซ มออามา เซมา ตออาตา ขอเอเข ตาเข วอเอเว ทออีที เวที มออีมี ฮอเอเฮ มีเฮ อันนี้เป็นคำสองพยางค์นะคะ ซึ่งมันจะมีสระอื่นผสมอยู่ด้วย ก็ไม่ยากเลย คำที่ใช้สระเอนะคะ เอก็จะอยู่ข้างหน้า เห็นไหมคะ เอก็อยู่ข้างหน้า เวที เอก็อยู่ข้างหน้า เฮ สระเอก็อยู่ข้างหน้าค่ะ แบบฝึกหัดของวันนี้เหมือนเดิมค่ะ ไม่ยากเลย เปิดสมุดทีไทย ห้องอื่นใช้สมุดคอควายนะคะ หลังจากนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เขียนวันที่เดือนพศให้เรียบร้อย วันนี้วันอะไรครูฝ้ายจะไม่บอกให้นักเรียนลองฝึกเขียนเองสิคะ อ่าจากนั้นเราเขียนคำสั่งค่ะว่าคุณครูให้ทำอะไร วันนี้ให้พวกเราเติมคำสระเอ จากนั้นเขียนเลขข้อ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะพร้อมกับคำแรกหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคำแรก จุดจุด ดาน จุดจุดจุด ดาน อ่ะมาดูภาพค่ะ ห้องของเรา มีส่วนนี้อยู่ เห็นไหมคะ เราจะเรียกว่าอะไรตรงส่วนนี้ของห้องเรามองขึ้นไป จุดจุดดาน ยากไหมคะ อ่าไม่ยากเลย พร้อมแล้วไปข้อที่สองค่ะ เก จุดจุด เก จุดจุดเอ เก จุดคืออะไร ดูภาพประกอบค่ะ อ่าเหมือนภาพที่ตอนแรกที่คุณครูใช้ทายเด็กเลย เกอะไรคะ ต่อไปข้อสาม จุดจุดลา อะไรจุดจุดลา ม้ากับลาเหรออ๋อใช่สระเอหรือเปล่าอ่าไปดูภาพช่วยค่ะ นาฬิกาทำให้เรารู้เกี่ยวกับอะไรคะ จุดจุดลา นาฬิกา จุดจุดลา ยากไหมยากไหม ต่อไปข้อสี่ จุดจุดห้า จุดจุดห้าข้อนี้จะทราบไหมนะ มีความสุขหัวเราะสนุกสนานเขาเรียกว่าจุดจุดหาเอ๊ะอะไรนะ เอ๊ะมีความสุขร้องเพลงเล่นกัน สนุกสนานจุดจุดห้า ต่อไปค่ะ ข้อห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะข้อที่ห้า จอ ระจุดจุด จอ ระจุดจุด แง่ จอระตุ๊กแก จอระจิ้งจกหรือเปล่าเอ๊น้องชื่อว่าอะไรคะจอ ระจุดจุด ต่อไปข้อหก กลางจุดๆเด็กผู้ชายใส่ค่ะ เด็กผู้หญิงก็ใส่นะ แต่ถ้ามาโรงเรียนเด็กผู้ชายจะใส่กลางจุดๆอ่ากลางอะไรคะ กลางแขนหรือเปล่า ต่อไป ข้อเจ็ดค่ะ จุดๆที จุดๆทีคำนี้อยู่ในคำที่อ่านไปเมื่อกี้ด้วยค่ะ ที่เราฝึกอ่านกัน จุดๆทีอะไรนะ เอาภาพมาหน่อยจ้า อ่า นักร้องเขาจะขึ้นไปตรงบนเนี้ย หรือว่านักแสดงหรือคุณครูจะขึ้นไป เป็นสถานที่ที่แบบไว้แสดง หรือว่าผู้นำ หรือคนที่ต้องการจะสื่อสารจะขึ้นไปพูดให้กับที่ประชุมฟังนะคะ จุดๆที่ ต่อไปข้อแปด โลจุดๆโหโลจุดๆไม่ใช่โลมานะ เป็นอาการของคนที่แบบ เอ๊ะ วันนี้ฉันจะกินอะไรนะจะกินพิซซ่าดีไหมนะ เอ๊ะ หรือกิน เค เอฟ ซี เอ๊ะ จะกินก๋วยเตี๋ยว เอ๊ะ กินอะไรนี่ดีกว่า เอ้ย ไม่ดีกว่า เปลี่ยนไปร้านนี้ดีกว่า ตัดสินใจไม่ได้สักที เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เขาเรียกว่าเป็นคนที่โลอะไรคะ ไม่ใช่โลมานะ โลอะไรคะ ต่อไปข้อเก้า ลิจุดๆลิจุดๆเอ่อ เป็นการแสดงของคนในสมัยก่อน แต่งตัวสวยงามเป็นเหมือนว่า เจ้าหญิงเจ้าชายนะคะ เวอร์ชั่นแบบไทยนะคะ ไม่ใช่เจ้าหญิงเจ้าชายแบบสไตล์ดิสนีย์นะลูก ก็ใส่ชุดแบบเออเอิงเอย ข้ามาจากที่นี่อะไรยันไกลนะคะ อย่างก็จะมีการต่อสู้กัน แล้วก็แสดงตอนกลางคืน พื้นที่กว้างๆ เวลาคนจะไปดูก็ต้องไปปรับไปปูเสื่อ หรือสมัยนี้จะมีเก้าอี้ให้นั่งดูอย่างนี้นะคะ อ่า การแสดงของเขาก็คือแบบจะใส่เพชรวิบวับวิบวับชุดจะมีแต่เพชรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าลิอะไร ลิอะไร ของไทยค่ะ เออเอิงเอย เออเอิงเอย แล้วเขาร้องกัน เด็กๆรู้จักไหม กระซิบถามพ่อแม่ได้นะ อ่า ลองดู ลองดู ช่วยกัน ข้อสุดท้าย วิ่ง จุดๆ อ่า วัยของพวกเราอ่ะ เราจะเรียกแบบเพื่อนๆเราอ่ะ มาตอนเย็นแล้วพวกเราไปวิ่งจุดๆกันเถอะ วิ่งอะไรคะ อ่า วิ่งกันวิ่งไปวิ่งมา วิ่งอะไรคะ ไม่ยากเนาะ โอเค สำหรับงานในวันนี้นะคะ ไม่ยากเลย มีแค่สิบข้อ อยู่กับในคำที่ครูให้นักเรียนฝึกอ่าน แล้วก็แบบที่เราเล่นเกมกันด้านหน้า นักเรียนย้อนวิดีโอไปดูใหม่ได้ หรือคำไหนแบบหนูคิดเท่าไหร่หนูก็คิดไม่ออก หนูก็ซิบถามคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยได้ เขียนเสร็จแล้วเขียนให้สวย แล้วก็ฝึกอ่านด้วย เมื่อเราอ่านบ่อย แล้วเราก็จะอ่านเก่งมากขึ้นค่ะ แล้วเจอกันวันหน้านะคะ บ๊ายบาย